ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับที่เคารพครับ นะฮะวันนี้อีกวันหนึ่งครับที่ ว่างเว้นนะครับว่างเว้นนะฮะก็เลย มา นั่งนะครับ อัดคลิปให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับ วันนี้เรามา คุยกันดีกว่าถึงเรื่อง ตลอดปี ใหม่ที่ผ่านมานะครับเริ่มตั้งแต่มกรานะครับตอนนี้ก็เดือน ตุลาแล้วนะครับจะเข้าพฤศจิกาแล้วนะครับ แวดวงการพระนะครับของ บ้านเราเนี่ยนะครับ ไปอย่างไงหรือว่าไปใน ทางไหนนะครับ ก็มีอยู่นะฮะส่วนมากจะเป็นพระ นะครับที่ ออกวัดนะครับหรือว่าเกจิที่ดังๆเลยนะครับ นะฮะออกมาใหม่นะครับ พระ เหล่านี้นะครับก็จะเป็นพระที่ วงการนะครับตามทันนะฮะแล้วก็ เป็นการที่ เช่านะฮะหรือว่าเป็นการที่หาบูชากันนะจะง่ายนะจะง่ายนะครับ รู้สึกว่า หลายอาจารย์นะครับหลายอาจารย์ที่ ในปีนี้นะครับ ก็ได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ออกเหรียญนะครับแม้กระทั่งการสร้างพระนะครับหรือว่าในการ บูชาต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำให้ นะพระ ที่ ใหม่ๆเนี่ยนะครับมี ตลาดที่ดีมากนะโดยเฉพาะเซียน รุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นเซียนที่ กำลังวัยรุ่นอยู่อะไรทำนองนี้นะครับก็จะหันมาเล่นพระ จำพวก ใหม่ๆนะครับคือพระที่หาต้น สายปลายเหตุได้นะครับแล้วก็ นะจะศึกษาถึงการสร้างนะครับการสร้างแล้วก็ศึกษาถึง เกจิอาจารย์นะครับก็ทำให้วงการของพระใหม่เนี่ยนะครับดี นะฮะ ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการซื้อง่ายขายคล่องนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ รวมทั้งอาจารย์บางอาจารย์ก็ ไม่มีชื่อเสียงก็เริ่ม ได้รับความ นิยมเข้ามานะครับ เพราะว่าการเช่าพระนะครับ หรือว่าการเล่นพระเนี่ยมีหลายกลุ่มนะฮะ บางท่านก็เล่นเพื่อสะสมนะครับ เก็บเอาไว้นะเพื่อหวังเก็งราคา นะฮะเหมือนกับทรัพย์สินนะฮะนะเหมือนกับทรัพย์สินนะครับ เราเก็บพระองค์หนึ่งไว้อีก10 ปีข้างหน้านะครับ อาจจะองค์ละ200ปัจจุบันนะครับ อีก5 ปีข้างหน้าอาจจะองค์ละ1,000หรือ 2,000 3,000 หรือว่าองค์ละหมื่นนี่ก็อยู่ที่การ ฟื้นของกระแสของพระเหล่านั้นนะครับ ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะฮะ ครับด้วยปัจจัยหลายอย่าง นะครับ ถ้าหากว่าเราเก็บเพื่อ บูชานะครับ ก็ไม่คำนึงถึงนะฮะ ก็ เช่าเพื่อจะบูชาแล้วก็เพื่อจะใช้ในการคุ้มครองเราหรือว่าพุทธคุณของเรานะครับ นี่ก็เป็นอีกแง่หนึ่งนะฮะ เมื่อกี้นี้แง่ที่ บ่งบอกไปแล้วว่า เพื่อเก็งกำไรนะครับ แง่ที่2ก็คือใช้ในการ ปกป้องตัวเราหรือว่าใช้ในการคุ้มครองตัวเรานะฮะ ครับ บางท่านก็ นะ แง่ที่3ก็คือว่าในด้านการเชิงพาณิชย์นะครับ คือว่าซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับ ได้กำไรนิดหน่อยนะฮะรับเช่ามาก็นะประมาณองค์หนึ่ง200นะครับ ก็เรามาปล่อยองค์400 500อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้กำไรไปนะฮะก็โดยการเช่าจากวัดมาเป็นจำนวนมากนะฮะหรือว่าตัดล็อตมาเลย หรือว่า บูชามาเป็นกล่องหรือว่าอะไรนี่ก็แล้วแต่นะครับ ก็มีหลายกฎเกณฑ์ด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นวงการพระ ใหม่นะครับที่เล่นกันนะฮะ ส่วนพระเก่านะครับ ก็มีการเล่นอยู่ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยไม่ใช่นะครับ พระเก่าๆเนี่ยนะฮะส่วนมากปีนี้ปิดตามาแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ ไหนๆก็แล้วแต่นะฮะจะเป็นพิมพ์ ทุกพิมพ์เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าหากว่ามีความเก่าอยู่ในองค์พระ นะครับ เดี๋ยวนี้แต่ละคนนะเขาจะเล่นความเก่า นะฮะถ้าดูความเก่าเป็นนี่นะก็สามารถที่จะจับพระได้นะครับ แล้วก็ ต้อง มีความรู้ด้วยนะครับ การเล่นพระ การเช่าพระอะไรเนี่ยต้องมีความรู้ต้องศึกษาพอสมควรนะครับ ก็ เนี่ยแหละฮะเป็นพระ ที่ ยอดนิยมในปีนี้นะครับที่ ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นพระ นะฮะเหรียญก็มีนะครับ แต่ว่าไม่โด่งดังเท่าพระ จำพวกพระปิดตานะฮะพระปิดตานี่รู้สึกว่าจะโด่งดังมากนะฮะแทบทุกแผงนี่จะขายดีนะครับหรือว่าบางแผงนี่จะแทบจะไม่มีพระ ดังๆอยู่ในแผงเลยก็มีนะครับ การเล่นพระนี่ต้องศึกษานะครับต้องศึกษาเองนะฮะต้องศึกษาเองอย่าไปเชื่อหรือว่าไป งมงาย คนเล่านะครับหรือว่าคนขายจน มากเกินไปนะครับอย่าไป โน้มเอียงไปทาง ใดทางหนึ่งนะครับเราต้องเรียนรู้ต้องมั่นใจนะครับต้องศึกษาความเก่า นะให้แน่นอนก่อนนะครับ เราจะ ไม่ไป เสียเงินค่าเช็คพระเสียเงินค่า ตรวจพระนะครับเสียเงินค่าเซอร์พระอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเสียนะครับเราต้องมั่นใจตัวเราเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การ เล่นพระเนี่ยนะครับ ก็ มีปัจจัยนะฮะที่จะ ไงคือคนที่เขามีพระอยู่นะก็หวังเพื่อจะขายนะครับ คนที่ หวังจะซื้อนะช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าจะน้อยนะฮะทางด้านเศรษฐกิจบ้างทั้งทางด้านหาพระแท้บ้างนะทั้งที่ตัวเองไม่มีความรู้บ้างนะฮะก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะ อาศัยตัวเราเองได้นะครับต้องอาศัยจมูกคนอื่นใช้สายตาคนอื่นนะครับ เราเป็นฝ่ายฟังฝ่ายเดียวนะมีโอกาสแพ้นะครับมีโอกาสพลาด นะครับ ก็ มาคุยกันนะครับไม่ใช่ว่ามาพูดมาอะไรกันนะฮะ ครับเราก็ต้องเล่นด้วยความชอบจริงๆนะฮะ เล่นพระนี่บางคนก็เล่นหลายแบบนะครับ นะแต่อยากให้เล่น แบบ อนุรักษ์ดีกว่านะฮะ คือมองเห็นคุณค่าทางศิลปะนะครับแล้วก็มองเห็น คุณค่าของความเก่า นะฮะแล้วก็ความชอบนะครับ แล้วเราจะเก็บพระได้นะฮะโดยที่มีความสนิทใจ นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้นะฮะ เราไม่มีความชอบ นะครับเราดูความเก่าไม่เป็นเนี่ยแล้วก็เช่ามาก็ไม่สนิทใจเหมือนกันนะครับ ก็เสียเวลาเปล่าเสียเงินไปด้วยนะครับ นะฮะการเล่นพระนี่ก็ต้อง ใช้ปัจจัยหลายอย่างนะครับใช้ความรู้นะไม่ใช่ว่าใช้กล้องอย่างเดียวนะฮะ กล้อง อย่างเดียวนี้ก็บางทีก็อาจทำให้เราเสียตังค์ได้นะครับเพราะว่า ส่องอะไรก็แท้หมดนะนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ นะครับไม่มีความรู้แล้วก็ไม่เชื่อมั่น นะในตัวเอง ครับถึงแม้สื่อต่างๆนะออกมาเยอะนะช่วงนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเรียนพระการสอนพระอะไรพระนะครับ ถ้าถามว่าต้องเรียนไหมผมว่าต้องเรียนนะฮะ บางคนที่เสียเงินเข้าคอร์สเรียนบางคนเสียเงินนะไปเรียนที่โรงเรียนโน่นโรงเรียนนี่โรงเรียนนี่นะฮะแล้วจบมาเป็นไง นะครับถ้าถามดูพระแท้ได้ไหม ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง นะครับ ก็มีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะฮะประมาณ 30% หรือว่า 20% นะครับ จะให้ดูพระขาดเลยนี่ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าหนึ่งการที่ดูพระขาดเนี่ยเราต้องมีพระแท้อยู่ในมือด้วยนะครับเราต้องเคยเห็นพระ แท้ๆนะครับมาไม่ต่ำกว่า 3-4 องค์นะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่า องค์แท้จะเป็นอย่างนี้องค์ปลอมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรารู้จักพระปลอมด้วยนะรู้จักพระแท้ด้วย นะครับ เนี่ยฮะเป็น ตัวอย่างนะครับในการศึกษาพระในการเล่นพระนะฮะ พระยอดนิยมเนี่ยนะ ส่วนมากจะ ยากนะครับผมว่ายากนะฮะเพราะว่าทุกคนนี่หวังเก็งกำไรหวังปล่อยหวัง ที่จะหานะครับ ก็เลยทำให้เกิดการแย่งนะครับพระที่ มีความนิยมเนี่ยอย่างมากนะครับแล้วก็ เรา นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ เอาจุดนี้นะครับไปหาผลประโยชน์นะครับจากการ ที่คนเนี่ยชอบ พระนิยมกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมเด็จก็ดีนะครับเหรียญดังก็ดีนะฮะ เนี่ยก็จะมีการปลอมแปลงนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการ หาพระนะครับหาเช้าได้เย็นเลยนะครับ นะเครื่องมือในการแกะหรือว่าเครื่องมือในการทำนะก็ทันสมัยขึ้นนะครับ เขาสามารถที่จะ ทำขึ้นมาแล้วเสร็จได้ภายใน1วันนะครับ1วันนะไม่ถึงข้ามคืนด้วย นะครับก็ได้พระ ที่สวยงามแล้วก็ได้พระที่ มีความเหมือนใกล้เคียงกันนะครับนะเครื่องเขา ดีมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ การเล่นพระเนี่ยนะครับผมว่า ถ้าเราคิดว่าเป็น แฟชั่นนะครับมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับ แฟชั่นการ เช่าพระบูชาพระอะไรพระเนี่ยนะครับ ที่พูดถึงเรื่องแฟชั่นเนี่ยก็หมายถึงว่า พระเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนกับเสื้อผ้าเหมือนกับ กาลยุคหรือกาลเวลานะครับ ดูสมัยก่อนสมมติเทียบนะฮะเราฮิตไปตาม สื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ดูพระด้วยวิธีโน้นดูพระด้วยวิธีนี้ตรวจพระด้วยวิธีโน้นตรวจพระด้วยวิธีนี้นะครับจนถึงมาปัจจุบันนะก็มีการตรวจพระด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะฮะเสียค่าตรวจครั้งนะเป็นหมื่น เห็นไหมล่ะครับเป็นหมื่น ถ้าออกมาถามจริงว่าแท้ไหม นะครับ จะแท้ยังไง นะครับบางครั้งบางคำตอบเขาก็ตอบเราไม่ได้ นะครับ ตอบเราไม่ได้เหมือนกันว่าแท้อย่างไรมาอย่างไรนะครับ ตอบแล้วแท้ต้องอย่างแท้อย่างนี้สิแท้ต้องอย่างนั้นสินะครับ แล้วหลักฐานล่ะฮะหลักฐานการยืนยัน มันไม่มีความ แน่ชัด นะครับ ไปมาก็นะครับ กลายเป็นว่า เราขาดความเชื่อถือตัวเราเอง นะครับ นะเลยทำให้เรานี่ไม่สามารถจะหาพระแท้ได้ นะครับเพราะว่าเราขาดความเชื่อมั่นนะครับ เราควรที่จะศึกษาในด้านความเก่าในด้านวรรณคดี นะฮะแล้วก็ศึกษามวลสารนะครับศึกษาอายุ นะของพระเนี่ยให้ได้ก่อน นะครับก่อนที่จะลงมือ หาพระเล่นพระแล้วก็ก่อนที่จะลงมือ ซื้อนะครับ นั่นก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะบางคนนี่นะเดินผ่าน สนามพระนะครับประกวดได้ไปทุกงาน นะครับเพื่ออะไรอ่ะ นะครับเพื่อหวังให้พระตัวเองแท้ นะครับเพื่อหวังให้พระตัวเองได้ปล่อย นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าพระของ เราเนี่ยไปผ่านประกวดมาผ่านไปเซอร์มาอะไรมาต้องขายได้เป็น ล้านล้าน10 ล้าน5 ล้านแบบที่เขาคุยกันนะครับ ผมว่าลองดู นะฮะว่าเราจะขายได้จริงไหมนะครับเขาจะเอาเงินเหล่านั้นมาซื้อพระเราเหรอ นะฮะแม้แต่เขาชอบจริงๆอะไรนี้ก็เป็นไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าส่วนน้อยนะประมาณ 5% ที่เขาจะซื้อ นะครับ แม้กระทั่งผ่านสนามมาผ่านกรรมการมาเป็นร้อยผ่านกรรมการมาเป็น50นะครับ ไป ขายเนี่ยนะฮะผมว่ามันยาก นะยากถ้าว่าเขาไม่ถูกใจ เขาไม่มีที่หมายอื่นนี่ที่ออกไปนี่ยาก นะครับ ดังนั้น การเล่นพระเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับสมบัติผัดกันชมนะฮะถ้าว่าเราไม่มั่นใจไม่รู้นะครับว่าพระเป็นอย่างไร นะพระจริงเป็นอย่างไรมีมวลสารอะไรนะครับเหรียญจริงเป็นอย่างไรเหรียญปลอมเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่านะฮะเรา เช่ามาแล้วก็ปล่อยไปดีกว่านะครับได้กำไรนิดๆหน่อยๆอะไรก็ดีกว่านะฮะดีกว่าที่จะเก็บเอาไว้นะครับถ้ารู้ว่าองค์นี้ได้มาจากมือท่านนะจากวัดท่านจริงๆนะถ้าเป็นพระรุ่นใหม่เงี้ยโอเค นะครับ เล่นได้นะฮะถ้าเป็นพระยุคเก่าๆหรือพระยอดนิยมพระอะไรนี่ นะฮะปัจจุบันนี้การเล่นนี้รู้สึกว่าจะตกไปนะครับในปีนี้นะครับตกไปมากเลยทีเดียวนะฮะเป็นเพราะปัจจัยแบบนี้นะครับเพราะว่า คนเราเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับ จะขาดความเชื่อถือตัวเอง นะครับ ทุกค่ายจะต้องว่าตัวเองแท้ ทุกค่าย ไม่ว่าการตรวจสอบที่ใดจะต้องว่าตัวเองยอด ตัวเองมีหลักฐานนะครับทุกค่ายนะฮะแล้วออกมานี่ก็ไม่ใช่จะเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่จะเหมือนกัน แม้ทั้งเหรียญนะปัจจุบันเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับ หนึ่งเหรียญเนี่ยบางคนก็บอกได้มาจากวัดเลยตรวจสอบมานะโอเคบล็อกปั๊มบ้างบล็อก กระบอกบ้างนะครับหล่อเวียงบ้างนะหล่อโบราณบ้าง นะครับ มันก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าอะไรเป็นอะไรนะ3ค่าย4ค่ายก็ไม่รู้ นะครับอีกค่ายหนึ่งบอกว่าเหวี่ยงอีกค่ายก็บอกว่ากระบอกอีกค่ายก็บอกว่าหล่อโบราณอีกค่ายหนึ่งบอกว่าปั๊มอ่ะ แล้วสรุปยังไงกันแน่พระที่เดียวกัน ไม่เชื่อลองเดินตรวจสอบดูก็ได้นะครับเอาพระองค์เดียวเนี่ยนะไปเดินตรวจสอบดู นะครับ มันจะออกมาอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ครับนี่ก็เป็น เรื่องราวของพระเครื่องนะครับที่ นะพระเครื่องพระบูชาที่1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็พอสรุปได้ว่าพระยุคใหม่นะครับหรือว่าพระใหม่เนี่ยของเกจิอาจารย์ใหม่เนี่ยนะครับจะขายดี นะฮะแล้วก็พระที่ อยู่ใน หลัง 2,500 ลงไปเนี่ยนะครับหรือว่าพระยอดนิยมนะหลักล้าน นะหรือว่าหลักเจ็ดอะไรขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะ ปล่อยยากนิดนึงนะครับแล้วก็หายากด้วย นะครับการหาก็ต้องใช้ความรู้นะครับใช้ ความสามารถของเราด้วยนะฮะ ครับ ก็เหมือนกับบางที ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปเหมือนกันบอกว่าถ้าเจอพระนะครับ ที่ พอเช่าได้ก็เช่านะครับถ้าพอที่จะปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะครับเพื่อหมุนเวียนนะให้เงินหรือว่าให้พระเนี่ยหมุนไปบ้างนะครับบางครั้งเราเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นพระแท้พระ ปลอมหรือพระเก่า นะครับเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเราเองนะครับที่ไม่รู้นะฮะต้องศึกษานะครับแล้วก็อย่าไปงมงายอย่าไปเชื่อค่ายโน้นจนยึดติดอย่าไปเชื่อค่ายนี้จนยึดติดนะครับ นะใครจะว่าไงแล้วก็ตัวเราเองก่อนนะครับเล่นพระต้องเล่นด้วยตาเล่นด้วยหูนะครับแล้วก็เล่นด้วยสมองเราด้วย นะครับ ถ้าไม่งั้น นะกระเป๋าเรา นะครับหมดแน่ นะครับ ก็เคยเจอมาเยอะเลยนะครับ ปีนี้นะฮะเนี่ยอีก2 เดือนก็จะสิ้นปีละนะครับยังไงก็ขอทุกท่านนะครับ มี ความรู้นะครับในการศึกษาพระ หาความรู้เข้าตัวให้เยอะๆนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าพระเนี่ยมีแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ยุคไหนยุคไหนก็แล้วแต่นะครับผ่านมาหลายยุคแล้วนะฮะ การตรวจสอบการพิสูจน์ก็ยังสรุปไม่ได้ นะครับจะงัดเอาไม้นู้นขึ้นมางัดมาเอาไม้นี้ขึ้นมางัดเอาไม้นี้ขึ้นมาอยู่เรื่อยนะครับไม่ว่าตั้งแต่สมัยขมิ้นนะตั้งแต่สมัยน้ำยานะตั้งแต่สมัยกล้องนะครับแล้วจนปัจจุบันเนี่ยนะครับจนใช้กล้องที่มีระดับมาตรฐานถึง10 ล้านเนี่ยนะครับ ก็ยังหาที่ สรุปไม่ได้นะครับเหมือนกับแฟชั่นหนึ่งนะนั่นกันก็เป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ วงการพระนะก็จะหาเงินเข้ากระเป๋านะครับแม้ทั้งแต่การจัดประกวดนะครับ นะประกวดมาก็ยังว่าใบเซอร์นะครับไม่มีคุณภาพนะครับใบเซอร์ไม่มีความหมายนะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นพระแท้พระปลอม นะครับเพราะว่าหาที่มาไม่ได้หาความเข้าใจไม่ได้นะครับ หาความรู้ไม่ได้หามวลสารไม่ได้นะทุกคนก็บอกว่าพระตัวเองแท้นะครับ ถ้าถาม ไปให้ลึกๆถามมาเองจริงๆก็นะตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับ คนที่เขา รู้จริงนี่ ผมว่าเป็นพระใหม่ๆนะครับถ้าพระที่เก่าๆเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับแม้แต่ตำรานะฮะ แล้วก็แม้แต่ หนังสือความรู้ต่างๆเนี่ยเขียนขึ้นมาไม่รู้ว่ากี่ยุคกี่ยุคนะครับ ผมว่าเอาแค่ความถูกต้องแค่เพียง 20% หรือว่า 30% นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะ วงการพระนี่ก็เหมือนกันนะครับ ให้ดูว่าแท้เพียงแค่ 20% หรือว่า 30% นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะ แล้วก็สามารถจะบูชาได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เลยนี่ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับนะไม่ต้องไปนั่นดีกว่าหาผ้าใหม่แขวนดีกว่านะครับ โอเคนะคุยกันพอสมควรละเดี๋ยวท่านจะเบื่อ นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับเรามาคุยกันใหม่ นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้วันจันทร์ด้วยนะฮะเดือน ตุลาละนะครับวันที่7นะครับท่านที่อยู่ทางด้านภาคเหนือก็ นะสะบักสะบอมนะครับที่บ้านแม่สายนี่ก็สะบักสะบอมเหมือนกัน นะจนป่านนี้10วัน ตั้งแต่วันที่10มานะครับ นะฮะยังเก็บกวาดบ้านเรือนไม่เสร็จนะครับนี่ก็ตกไปประมาณ 25-26 วันแล้วนะครับ บางรายยังเข้าบ้านไม่ได้เลย นะฮะเพราะว่าเก็บดินในบ้านไม่หมดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยเราแม้ตั้งทหารหารนะ ที่มาจาก ฐานราบบ้างนะแล้วก็หน่วยงานบ้างพ่อค้าประชาชนนะครับ แม้กระทั่งบริษัทต่างๆแล้วก็ทุ่มเทกำลังใจมานะครับ ก็เห็นใจนะครับอุทกภัยครั้งหนึ่ง นะฮะ อ้าวโอเคคุยเรื่องพระเลยไป พูดเรื่องเศร้าเลยนะครับ ขอทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะไว้พบกันอีกครั้งหนึ่งเราจะนำเก็บความรู้เนี่ยในเรื่องพระเนี่ยมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทางช่องเอกแม่สายนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับพระดีๆเราออกมาเรื่อยๆครับพระดีๆเราออกมาตลอดเวลานะฮะ ครับ ช่วงนี้ก็ต้อง รักษาสุขภาพหน่อยอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะเริ่มหนาวแล้วนะครับ ยังไงก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ